เหี้ยโดนโดนครับโดนครับ โดนครับ โอ้ NC แคลงครับ โอ้ NC แคลงครับ อะไรวะ ปลาเหรอ ยังวิ่งตามมาเลย ไอ้มินิ โอ้ย อันตรายมาก ผีจิบ <laughs> ไซส์มินิ มินิเกิน โอ้โห ใหญ่ใหญ่โอ้โห โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ เอ็น ซี Crank ครับ เอ็น ซี Crank เอ็น ซี Crank อืม ซี Crank เฮียไม่กัดได้ไง ไม่กัดได้ไงมึงว่า ไอ้เหี้ย มึงว่าไม่กัดได้ไง สูงไม่ได้มาด้วย เอ็น ซี Crank โอ้ยตีจิบครับ เอ็น ซี Crank ครับ โอ้โห ลอกเซตนะครับ มีตัวเยอะอยู่ ที่ก่อน เอ็น ซี Crank เอ็น ซี Crank ครับมันตะโกมันตะโก มันตะโก มันตะโกครับ หืมใสสวยอยู่ครับ มันตะโกติดมิน มันตะโกครับมันตะโก ลอกเซตนะครับ เรียบร้อย กัด เอ็น ซี Crank ครับ กัด เอ็น ซี Crank ทีจิบครับทีจิบประแส สีนกแก้วนะครับ เอ็น ซี Crank มีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับ เอ็น ซี Crank นะครับสีนกแก้วนะครับตัวนี้ นะ เอ็น ซี Crank สามสองศูนย์นะครับ เดี๋ยวมีวางจำหน่ายที่หน้าเพจนะครับ เพจ fishingNC ให้ดูไซส์ปลาก่อนไซส์สวยอยู่ ทีจิบนะครับตัวนี้ นี่ครับ เกือบเกือบ สองกิโลนะครับ ปลาจิบนะครับอ่างเก็บน้ำประแสนะครับ ไซส์สวยเลย นะคันที่เราใช้นะครับก็จะเป็น คันมอนตโกนะครับตัวนี้เป็นมอนตโกสิบยี่สิบนะครับเป็น bait นะครับมีทั้ง bait แล้วก็ spinning นะครับความยาว หกฟุตห้านะครับหนึ่งท่อนนะครับ นะ คันราคาพันกลางๆนะครับ นะครับเหนียวเลยได้ใจเลยนะครับแล้วก็รอกเซตนะครับเบรกเก้ากิโลนะครับ น้ำหนักสองร้อยสิบกรัมนะครับเฟืองทองเหลือง นะแล้วก็ option มากมายแต่ง แขนแต่งโกเม็กซัสนะครับนะ knob อี พี นะครับอ่า knob ของโกเม็กซัสนะครับสวยงามแต่งกับเข้ากับรอกเซตเลยครับ นะบาแนกเซตนะครับฝากกันไปด้วยครับผมโอเคตีต่อ เดือดปะ แน่นอนแน่เลย เนี่ยโดนโดนครับโดนครับ โดนครับ โดนครับ เอ็น ซี Crank ครับ เอ็น ซี Crank เอ็น ซี Crank ครับ โอ้ เอ็น ซี Crank ครับ โอ้ เอ็น ซี Crank ครับ อุ้ย เอ็น ซี Crank ครับ เอ็น ซี Crank ครับ คันหัก เอ็น ซี Crank ครับพันปลายครับ เอ็น ซี Crank ครับ คันมันตะโกครับลอกเซต ลอกเซตครับคันมันตะโกลอกเซตครับ โอ้โห มันตะโกลอกเซตครับ โอ้โห ใหญ่มาก ตัวนี้ เหยื่อเซตครับ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ เออ เออ ตัวนี้มี เจ็ดครับมีเจ็ดแปดโลนะครับ ตัวนี้ โอ้โหนิดเดียวจะหลุดแล้วนะ เข้าสวิงก่อน เหนื่อยเลย เอ็น ซี Crank ครับสามสองศูนย์นะครับ กับลอกเซตนะครับ แล้วก็คันมันตะโกนะครับเมื่อกี้พันปลาย เมื่อกี้พันปลายนะครับแล้ว คันหักเลยนะครับ โอ้โห สุดเอ้ยปลาคอกตัวแรกครับถึงปีนี้ โอ้โหกว่าจะเจอนะครับ ใหญ่มากตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูขอปลดก่อนนะครับ ดูคอกตัวนี้กันนะครับ ได้จากเหยื่อ เอ็น ซี Crank นะครับตัวนี้ ให้ดูแป๊บ นี่นะครับ เอ็น ซี Crank สามสองศูนย์นะครับ เอ็น ซี Crank สามสองศูนย์นะครับ นี่ เป็นตัว prototype นะครับจะมีไข่เร็วๆนี้นะครับโหย น่าจะมี เจ็ดมีแปดครับตัวนี้ ใหญ่มากหนักมากนะครับตัวนี้ มีเจ็ดมีแปดโลครับ นะครับชะโดคอกนะครับอ่างประแสนะครับตัวแรกของปีเลยนะครับปีนี้ โอ้โห ใหญ่มาก ทำการปลดเรียบร้อยนะครับเลยไว้ปล่อยใกล้ๆใกล้ๆลูกนะครับ นี่พักปลาในสวิงกันนะครับเราไม่ใช้ gripper นะครับรอบนี้ ปลาคอกเลยไม่ใช้ gripper นะครับ ลดอาการบาดเจ็บ ของแม่คอกนะครับเพื่อให้ไปเลี้ยงลูกต่อนะครับ ไซส์นี้ตัวนี้ประมาณน่าจะมี หกเจ็ด โลนะครับตัวนี้จะให้ดูอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ให้พักในสวิง เราก็ไกด์มาหาลูกมันนะครับลูกมันอยู่ข้างหน้านี้นะก็พักแข็งแรงฮุบฮุบน้ำแล้ว เอ้ย น่าจะแข็งแรงดีครับ เนี่ยลูกมันอยู่นี่นะครับ ในคอกตัวแรกนะครับ สีโอเคละเริ่มดำแล้วครับเมื่อกี้ซีดนะครับเครียดแล้วก็ทำการพักปลา นะครับ แม่ไอ้ลูกก็ขึ้นอยู่ที่เดิมนะครับ เราจะปล่อยใกล้ๆลูกนะครับ ลูกอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้โห หนักมาก นี่ ในคอกตัวแรก ของปีนี้นะครับ ในที่สุดก็เจอ กันจนได้ นะครับ สวยๆเลย นะ ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะมีอีกตัวนะครับแต่เราเอาตัวเดียวพอนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ แต่แม่สีสดแล้วครับสีโอเคแล้ว มาเดี๋ยวเราทำการปล่อยนะครับ นะ นู่นลูกอยู่นู่นนะครับ การปล่อยนะครับ ให้เขาออกเองนะครับ โอ้ยไปแล้วครับ โอ้ยไปแล้วครับ กระโดดเลยครับ ครับปลาแข็งแรงครับ นะ โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ ในการตกคอกตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะประมาณราวๆหกถึงเจ็ดโลนะครับ หกถึงเจ็ดกิโลนะครับคอกอยู่นู่นนะครับ อยู่นะ โอเคนะครับมามาดูกันอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับเป็นคันสิบ ยี่สิบนะครับมอนตโกนะครับเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดสักหน่อยครับก็คือสายไปพลาดนะครับจังหวะที่ปลาพลิกตัวนะครับไปพาดคันนะครับคันก็เลยระเบิดเลย คันก็เลยหักเลยนะครับมันมุดเข้าใต้ท้องเรือนะครับใต้ท้องคายักนะครับแล้วก็สายไปพาดนะครับ มันไปพาดแบงค์นะครับก็เลยหักนะครับอ่า ก็เป็นอุปกรณ์ Hemingway Montago นะครับตัวนี้สิบ ยี่สิบนะครับ นะงัดชะโดได้สบายครับตัวนี้ถ้าไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ เหยื่อของเรานะครับ เหยื่อตัวนี้เป็น NC Crank สามสองศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัว prototype อยู่นะครับก็ตาจะเป็นตาสีแดง NC นะครับ นะมีจำหน่ายที่เพจ fishingNC นะครับไปติดตามหาซื้อกันได้นะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับตีจิบก็ดีก็ดีแล้วก็ตี แม่คอกก็ดีนะครับ แล้วก็ฝากรอกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นรอกบาแนกนะครับบาแนกเซตนะครับตัวนี้เป็นรอกเกิดมาเพื่องานหนักเลยนะครับเบรกถึงเก้ากิโลนะครับเบรกถึงเก้ากิโลนะครับแล้วก็มี option เสริมเยอะมากมายเลยนะครับตีลื่นตีพุ่งนะครับตีลื่นตีพุ่งนะครับตัวนี้นะแล้วก็มี option เสริมนะครับมีที่เก็บปลายสายข้างหน้านะครับมีโหมด มีโหมดด้วยมีโหมดจำสาย พี อี นะครับว่าเราใช้โหมดไหนนะครับเราก็ปรับมือเอานะครับนะแล้วก็อุปกรณ์แต่งรอก จากค่ายโกเม็กซัสนะครับตัวนี้เป็น knob นะสวยเลยครับทั้งแขนทั้ง knob นะครับแขนคาร์บอนนะครับแล้วก็ knob นะครับจากค่ายโกเม็กซัสนะครับ แต่งกับรอกเซตนะครับบาแนกเซตสวยมากนะครับตีพุ่งๆครับ ฝากกันไปด้วยครับกับ อุปกรณ์สินค้าจากบริษัทสยามซูนะครับแล้วก็โกเม็กซัสนะครับอ่าส่วนสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ที่ผมใช้นี่ตัวนี้จะเป็นสายซินิต พรีเมียมนะครับตัวนี้ซินิตพรีเมียมร้อยเมตรนะครับตัวนี้ พี อี สามนะครับ นะ พี อี สามนะครับซินิตพรีเมียมจากค่าย เค บี Tackle นะครับโอเคครับก็ ฝากกันไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราตีจิบกันต่อนะครับ ไป จิบเป็นฝูง อุ้ย กัดตรงนี้เลย <laughs> โอ้โห กัดตรงหน้าเลยครับ NC Crank ครับคันมันตะโกนะครับรอกเซต นี่ <laughs> คือตีไปตั้งไกลแล้วมากัดอยู่ จะถึงเรือแล้วครับตกใจมานะ มา ตัวครับ กัด NC Crank สีเขียวนะครับ โอ้ย นี่ครับ กัด NC Crank สีเขียวนะครับ ตีปลาจิบนะครับ กับคันมอนโตโกสิบยี่สิบนะครับรอกเบส แล้วก็คันเบสนะครับแล้วก็รอกเบสรอกเซตนะครับบาแนกเซตนะครับเบรกเก้ากิโลเฟืองทองเหลือง นี่ ตัวนี้เกิดมาเพื่อชะโดเลยนะครับ อ่ะเย็บติดปากเลย นี่นะครับ กัด NC Crank นะครับสามสองศูนย์นะครับมีวางจำหน่ายที่เพจ fishingNC นะครับ มีหลายสีเลยนี่นะครับ โอเคหนึ่งตัวครับ ตีจิบชะโด อ่าตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับก็ ลมเริ่มมานะครับก็ได้ผลประกอบการจาก การตีปลาจิบก็ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับก็โอเคแล้วก็ได้ คอกชะโดมาตัวหนึ่งนะครับจาก คัน มันเตอร์โกนะครับมันเตอร์โกนะครับสิบยี่สิบนะครับ นะก็ ถ้ามุดใต้ท้องเรือเกิดอุบัติเหตุได้เสมอนะครับก็มุดใต้ท้องเรือสายพาดคันนะครับหัก นะครับ แต่ถือว่าทนในระดับหนึ่งครับ ในราคานี้ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับถ้าไม่พลาดคันนะ ถ้าสายไม่พลาดคันนะครับเพราะสายที่ผมใช้เป็น พี สาม นะครับ แล้วก็รอกบาเน็กเซตนะครับฝากกันไปด้วยครับกับรอกบาเน็กเซตนะลูกปืนสี่บวกหนึ่งนะครับ เฟืองทองเหลือง นะครับข้างหน้ามี option เสริมนะครับ ที่เก็บปลายสายนะครับ และส่วนข้างในเนี่ยที่อยู่ข้างในนี้นะครับ จะเป็นโหมด ปรับสายพี่จำสายพี่นะครับเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยผมตกแต่งด้วย knob กลมพิกซัตนะครับแล้วก็ แขนกลมพิกซัตนะครับนี่สวยงามนะครับ เข้ากันเลยนะครับตัวรอกบาแนก เซตเนี่ยตัวนี้จะอยู่เบรกอยู่ที่เก้ากิโลนะครับ นะเหมาะกับงานชะโดเลย ครับฝากกันไว้ด้วยครับผม กับบาแนกเซตนะครับอ่าอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับคันมอนโตโกไฮมิงเวย์มอนโตโกหกฟุตห้า หนึ่งท่อนนะครับสิบยี่สิบ อ่ะ medium heavy นะครับ โอเคแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือเหยื่อ NC Crank นะครับสามสองศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ มีจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับใน เพจ fishingNC นะครับ นี่สายที่ผมใช้ก็ ตัวนี้เลย Scenic Extreme นะครับ พี สาม นะครับ ฝากไว้ด้วยเหนียวๆครับ โอเคก็ นี่ก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอตัวเอาคายักขึ้นแล้วก็กลับก่อนนะครับโอเค ไป อ่ะเราก็มาเก็บเรือ เอาขึ้น หลังคากันนะครับ วิธีการไม่ยาก บอกไว้ก่อนว่าคนรักรถห้ามใช้วิธีนี้นะครับ อ่านะครับตกปลาชะโดได้ไม่คล่องนะครับแล้วคันหักนะครับคันหักแล้วทำไงนะครับคันของสยามซูเนี่ยฮัมมิงเวย์มอนเตโกเนี่ยมีเคลม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เราเนี่ยทักไปที่เพจนะครับเพจสยามซูนะครับ นี่นะครับ อ่าคือซื้อคันมอนเตโกเนี่ยเก็บใบรับประกันให้ดีนะครับมีเคลมรับประกันหนึ่งปีนะครับเคลมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับผมก็จะส่งรูปตัวนี้ไปปั๊บ นี่นะครับอันนี้เป็น ใบรับประกันนะครับ มอนเตโกนะครับอ่าแล้วก็แจ้งเข้าไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ผมส่งใบรับประกันไปแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้แจ้งว่า คันหักนะครับเดี๋ยวผมเอารูปคันหักให้เขาก่อนแป๊บนึง นี่นะครับคันผมหักนะครับ เนื่องจากการใช้งานจริงนะครับ ได้ชะโดไม่ข้อเมื่อกี้นะครับคันหักนะครับแจ้งเข้าไปว่าแจ้ง คันเกิดหักจากการใช้งานนะครับนี่ผมแจ้งไปอย่างนี้ครับรอทางสยามซูตอบรับกลับมานะครับว่าเขาจะเคลมรับประกันยังไงนะครับก็อันนี้ส่งใบรับประกันไปแล้วการซื้อขายก็ผ่านผ่านเพจนะครับเพจสยามซูนะครับแล้วเขาเขาก็จะดูว่าเราซื้อขายกันวันไหนนะครับแล้วก็ ใบรับประกัน เราต้องเก็บไว้ให้ดีแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับถ้าเกิดข้อผิดพลาดในการใช้งานทำให้คันหักอะไรนะครับ ดีนะครับสยามซูตอบมาแล้ว อันนี้คือเงื่อนไข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตอบมาแล้วนะครับเป็นเงื่อนไข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสยามซู นี่นี่นะครับนี่คือเงื่อนไข ขนส่งมาส่งคันมอนโตโกเรียบร้อยนะครับที่ว่าผมส่งไปเคลมนะครับส่งเคลมบริษัทสยามซูนะครับ บริษัทสยามซูเนี่ยจะเป็นไปตามเงื่อนไขของเขานะครับก็คือคันมอนโตโกเนี่ยจะรับประกันหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเคลม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิดการใช้งานหักหักหรือมีอะไรผิดพลาดในคันมอนโตโกนะครับก็จะเคลม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเกิดเหตุเนี่ย คันหักหรือคันชำรุดเนี่ย เราก็จะแจ้งไปทางที่สยามซูได้เลยนะครับว่า ต้องการที่จะเคลมคันนะครับแจ้งไปที่เพจสยามซูนะครับคลิกไปที่เพจนะครับแล้วก็ส่งข้อความนะครับแจ้งเข้าไปว่าคันเนี่ยเป็นอะไรหักหรือชำรุดอะไรนะครับแล้วก็เขาจะส่งเงื่อนไขมาแล้วก็โอนไปโอนไปครึ่งนึงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอนไปครึ่งนึงไม่มีค่าขนส่งนะครับโอนไปครึ่งนึงเสร็จปุ๊บเนี่ย บริษัทสยามซูก็จะให้เราเนี่ยแพ็คสินค้านะครับแพ็คสินค้าที่หักนะครับพร้อมเศษปลายคันด้วยนะครับหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่เราแจ้งเขาไปว่าเกิดจากการใช้งานนะอย่างผมผมมีหลักฐานหลักฐานในการทำคลิปนะครับหักเสร็จปุ๊บ เราก็แพ็คใส่ท่อใส่ พี วี ซี ส่งกลับไปที่บริษัทสยามซูตามเงื่อนไขเขานะครับเขาก็จะตรวจเช็คเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งคันกลับมาตอนนี้คันมาถึงบ้านเราแล้วนะครับไปดูกัน นี่ครับ คันมาถึงบ้านแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคันนี่เลยบริษัทสยามซู นะครับ ส่งมาที่ที่อยู่ร้าน fishingNC นะครับนี่ตามนี้ มันดีอย่างนี้นี่เองคันพันราคาพันกลางๆนะครับ สามารถเคลมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มครับถ้าเราใช้งานอย่างคุ้มค่านะครับก็คุ้มนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นี่ก็คุ้มอยู่แล้วนะพอเราหักมาในเวลาหนึ่งปีเนี่ย แล้วเคลมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากๆครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับที่เพจสยามซูนะครับคันราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ โอเค ไป